จกยังเลย โอ้ย จกเอา จกเข้าไป
สบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมช่องกาน้าตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดหยังเฮ้ย
เฮ็ดหมกปลาหนังจ้า
เฮ็ดหมกปลาหนังเด้อพี่น้องเด้
อ เฮ็ดหมก หมกใส่วุ้นเส้น ใส่ไข่
วุ้นเส้นที่ข้อยซื้อมาแต่ดนเนาะ บ่ได้เฮ็ด
ตอนนี้หั่น 200 บาทพี่น้อง เฮ้ย บ่ได้แม่นได้ 100 บาท
200 ก็ 100,000 พุ้นละ
เออ แม่นแหละ 50 พัน
มัน 100 เด้อ 100 บาท
100 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
โลละ 100 บ่ เป็นโลแม่นบ่เฮ้ย
ข้อยบ่ฮู้แล้ว มันโลปลายเลยเฮ้ย ข้อยสิเฮ็ดแล้วข้อยสิหมก แล้วข้อยก็สิอัน พาน้องคิงไปหาแม่เพิ่นมื้อนี้ แล้วก็สิไปสู่เอื้อยกินนำเลย จักเอาไปให้เพิ่นกินกับอ้ายจักสองหมก
สิไปฝากป้าหล้าเนาะ แม่นละ
แต่วันเสาร์วันอาทิตย์แม่นย่านเพิ่นอยากไปหาแม่เพิ่นเนาะ ไปแน่
โอ้ย ใกล้ๆ
นั่นแหละ
บึ้นไป
ใกล้ก็เฮาบ่ไปก็บ่ฮอดได้
แม่นแหละ <laughs> เขาบ่มาก็บ่ฮอดเนาะ
เออ ใกล้ก็บ่ไปหาก็บ่ฮอดได้เฮ้ย ก็ต้องพาไป หลานมันไปบ่เป็น ขี่รถยังบ่แข็ง บ่กล้าให้จับเด้อพี่น้องเด้อ ยังให้
เป็นหยังมาอันตรายเนาะ
อันตรายได้ น้องคิงเพิ่นก็บ่คืออันเด็กน้อยคนอื่นแน่นะ บ่ค่อยอัน
บ่ค่อยดื้อ คือกาน้านี่พ่อบ่สอนจับไปเลยพี่น้องเอ้ย อยากเป็นแฮงเด้ น้อยก็สิน้อยกว่าน้องคิง
แม่นแหละ คันแม่นว่าคนดื้ออยากจับอยากหยังหั่น
ดื้อพี่น้องเอ้ย
ก็สิบ่ย้านรถ น้องคิงเพิ่นเป็นคนอยากขี้ย้านแน่เด้อ
ขายังบ่ถึงรถซ้ำ ประมาณ ป.5 เลยพี่น้อง <laughs> เป็นคนดื้อเด้อกาน้า อยากฮู้อยากเห็นอยากเป็นนะ เอาง่ายเนาะ
ทำหมกปลาหนัง ว่าลูกชายก็ได้ น้องลิลลี่จัดการน้องเด้อลูกเด้อ อาบน้ำทาแป้งหอมๆ ให้น้อง
อิ่มบ่คิง
อิ่มแล้วได้ อิ่มแล้วก็บ่กิน
ก็มาเด้อพี่น้องเด้อ ตองกล้วย โอเคเนาะ
กะสาวอ้นเพิ่นสับเรียบร้อย
นี่ก็เครื่องที่จะเฮาเตรียมใส่เนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใส่ถุงมือก่อน
บาดนี้เฮาก็สิมาปรุงเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ตะไคร้ ใส่มะเขือเทศ แล้วก็ซอยมะกรูดเนาะพี่น้อง <laughs> ซอยโดนเติบ ซอยมะกรูด ใส่ไข่เด้อพี่น้องเนาะ สองฟอง ต่อด้วยวุ้นเส้นเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิได้ซอยใส่วุ้นเส้น ใส่วุ้นเส้น ใส่น้ำปลาร้า แม็กกี้ ผงนัว น้ำปลา ใส่ข้าวเบือเด้อพี่น้องเด้อ คนๆ โอเคเนาะ
กาน้าเพิ่นก็ลนตองให้ เอาลูกนอนหลับเรียบร้อยแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ลนตองแล้วก็สิห่อแล้วก็หมกเรียบร้อยพุ้นแหละ จักสิได้อาบน้ำอาบใน นี่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่ ยังอะยุอะยะอยู่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า
เดี๋ยวมาเช็ดเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเฮาลนไฟแล้วเฮามาเช็ดบัด เช็ดแล้วก็หมกเลยเนาะ โอเคพี่น้อง เอา มาดูวิธีห่อเลยพี่น้อง เพิ่นเอาใบตองไขว้กันเด้อ ใบตองนะพี่น้อง ใส่ผักนางตู่ลงไปเนาะ เพื่อความหอมเด้อพี่น้องเด้อ นี่วิธีห่อเด้อพี่น้องเด้อ กะว่าได้จักหมกเลย
ข้อยก็บ่จักเลย
ขนาด
ตองสั้นโพด
ประมาณ 10 หมกเลยพี่น้องเด้อ
ปลา
เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวก่อนเด้อ ข้าวเด้อ
ชอบนี่ นี่ ເຮົາກໍມາເບິ່ງວິທີໝົກແບບຄັກໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. <laughs> ສອງໝົກແລ້ວຍັງບໍ່ເຂົ້າໃຈກັນເນາະ. ເອົາ ເປັນໝົກທີສາມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ວິທີໝົກແບບຄັກໆກະນະວ່າ ມີແນວນັ້ນອີກ.
ສອງ ຈັບຮຸບຂຶ້ນມາເປັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຮຸບສອງສົ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສົ້ນສາກ ສົ້ນນັ້ນ ນີ້ເນາະ. ງ່າຍໆເດີພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າໃຈເດ້.
ຄັນໃບຕອງໃຫຍ່ມັນກໍງ່າຍ.
ອັນໃບຕອງນ້ອຍເນາະ.
ມັນຫຸ
ຮຽບຮ້ອຍບໍ່ເຮີ້ຍ?
ຈ້າ.
ຕັດງາມໆເລີຍເຮີ້ຍ ຕັດປາຍ.
ໂອ້ ຕັດອີກບໍ່?
ໂຊກ້ອງເລີຍ. ໂຊ FC ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ນີ້ເດີຈ້າ.
ໂອເຄເນາະ.
ຈ້າ.
ເອົ້າ ບັດນີ້ກໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫຼືອສອງໝົກສາມໝົກກໍແລ້ວລະ. ເອົາ ໃສ່ຕຶງເລີຍ ทิ้ง ຕຽມໝົກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ກະໜ້າກໍຊິເຄື່ອງໄຟໄວ້ກ່ອນ ຕັ້ງນ້ຳໄວ້ກ່ອນ. ນີ້ ບັດນີ້ກໍຕຽມໜຶ້ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໄດ້ປະມານແປດໝົກເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ. ສຸກແລ້ວບໍ່ນີ້ເຮີ້ຍ?
ເອີ ມາແກະເບິ່ງນຳກັນ.
ມາ ມາ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍກິນກ່ອນເດີໝົກໜຶ່ງ.
ເອີ ເອົາຊີມເລີຍ.
ໂອ້ຍ ຍັງຮ້ອນຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວຊິໃສ່ໂຕະ ກໍຢາກເຂົ້າແລ້ວ ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ ຍັງຮ້ອງທ້ອງ.
ສຸກຄັກແລ້ວບໍ່? ຫົວໜ້າ
ຍັງຮ້ອນຢູ່. ມຶງເນື້ອປາກ່ອນ. ໄດ້ແລ້ວ ສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຊບເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ฮ้อน เป็นบ่เผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ก็แซ่บดีอยู่ เอา คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นทุกคนที่เข้ามารับชม ช่องกาน้าตาอ้นพี่น้อง อ่ะ พบกันคลิปหน้าเนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ย รอบนี้แซ่บแซ่บ สุดยอดไปเลย